สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นแรงนะครับ นะครับผมต้องเลือกโดดนะครับ ผมก็มาเล่นแรงธรรมดาแหละ ผมนะครับ ผมก็ นี่ครับไปอยู่บนเครื่องบินก่อน ผมก็บอกน้องผมที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
ไปตรงนั้น
จะลงที่ไหนจะลงที่ไหน เขาบอกว่าจะลงที่นั่น นี่ก็ฮอสกิ ผมก็ ดูนะครับ ก็ลง เขาก็ลงไปเลย ผมก็ลงไป เดือดมากที่นี้ ไม่เดือด
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ก็น้องปลุกน้องผม กดไอ้นี้ก็ไม่รู้อะไรก็ ผมก็ลงมาแล้ว
ได้ปืนแล้ว
ผมได้เงินแหละแต่ไม่ใช่ ได้ แต่อะไร ผมเก็บอะไร ลืมเก็บเงินด้วย เงินนั้นก็เก็บเลย ก็เก็บปืนนะครับก็สลับปืนเลย ก็ ใช้ปืนแบบนี้แหละ นั่นน้องชายผม ไม่ได้ใส่เติมหรอก แค่ใส่ฟรี จริงน้องชายผมไม่ได้ใส่เติม แต่เขา เอารหัสพ่อเขามาเล่นอ่ะ เล่นยังไงเลยปัดนะครับปัดผมเปิดโปรแล้ว นี่ครับแล้วก็ นี่นะครับ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้อะไรครับ ก็จะตามหาศัตรูครับ น้องผมมาแย่งไป แล้วก็ไม่ได้ ย้ายเท่าไหร่แล้ว ตามหา
ขอของหน่อย
ลืมว่าต้องเอา แล้วเข้าไป ไม่นานมีคน เยอะจับ
คิวค้นหาและทำลายเลย
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ที่เดียวแล้ว บุก
ก็มาดิชุบหมดพร้อมบวก
ไม่ได้เก่งรัดเยอะ ก็ไปต่อ ก็ไปเลย รอเพื่อน ก็ตามน้องชายผม น้องชายผมขึ้นบนละ จะไปตามหาคิว ก็บอกว่ารอก่อนรอก่อน นี่ <coughs> เขาก็ วิ่ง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  มีใครแกล้งก็ไม่รู้ ก็บอกว่าน้องว่าจะได้บะอะไรผมก็ น้องก็บอก ก็ทำบักอีพีแหละ บักทำ เอ๊ะเสร็จแล้ว ผมก็ตามน้องชายผมเอง ก็ ระเบิดแล้วก็ไป ผมก็ จะไปที่หอนาฬิกานะครับ ผมก็ไปหอนาฬิกาครับ ไปแล้วก็รู้สึกเข้าเขาได้ยินคนนะครับ ผมก็ไม่รู้เอกใจเท่าไหร่หรอก ผมคิดว่านั่นผมได้ยินแล้ว เรามาอยู่ตรงนั้น เอาไป มาอยู่ในบ้านผมไม่รู้
ขอของหน่อย
Double kill.
เก็บสี่ให้แดงๆชุดนี้ต้องไฮไลท์
ก็เก็บออตตี้นะครับเพื่อนก็แย่งไปเรียนครับผม ต้องลืมอัพบัต EP นะครับ มาดู
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
ก็วิ่งต่อนะครับไป ต่อ เดี๋ยว ต่อ
Triple kill.
ผมก็ วิ่ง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 ไปหาน้องชายผม
ไปตรงนั้น
ไม่ยังเดือดเลยน้องชายผมล้ม เดี๋ยวนะ ไป ไปเลย
Quadra kill.
ไปช่วยชายผม
ขอบคุณนะ
ผมก็ไม่รู้
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ทุกคนทำไม ผมรู้ว่า อาจารย์ ก็วิ่งไปนี่แหละ ก็น้องเดี๋ยวน้องชายผมตาย มันไปกับเพื่อน โอ้พอจะยิงแล้วก็จะ ยิงไม่โดน ไม่ใช่ไม่ได้แหละ เกือบโดนเขาแล้ว
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
นี่ก็ นะครับนั่งยองที่นี่ ก็เพื่อนต่อไป
หมดตี้ตึงนี้เอาลงไงไหวอะ ช่วยด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ขอบคุณนะ
โอ้พันยาพันยาพันยา ไปต่อตอนเนี้ย ก็มัน มีตี้เลย ผม
ช่วยด้วย
ก็เห็นคนแล้ว ที่ไม่ทันเลย คือล้างมือ บ๊ายบาย